สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม GameRGhostTV นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Duck of the Dead นะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากด Play PlayStation เอ้ยไม่ใช่ Play อย่างเดียวนะไม่ใช่ PlayStation นะฮะเฮียกดเลยฮะให้เขาบอกให้ยิงเป็ดนะเพื่อลงมากินเนี่ยโอเคกดโอเคไปโอเคมาละหนึ่งตัวสองตัวดิอืมตายละยิงเอาดิไม่แม่นเลย เฮ้ยโอ้โหมามายิงยิงเป็ดยิงเป็ดเอามากินอันนะเป็ดติดคุกแสดงว่าแสดงว่าไปขโมยของมาแน่นอนเลยไอ้ขโมยไอ้นี่มานะอืมยิงมันยิงมันโอ้ยโอ้ยยิงหมาหมาบอกหมาไม่เกี่ยวจะยิงทำไมเฮ้ยกดผิดนี่กดอย่างงี้กดไม่ติด <laughs> ยิงต่อเอาดิอืมนะอือยิงมัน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 เฮ้ยโอ้โหยิงมันนะยิงมันโอ้ยยิงไม่โดนโดนโอ้ย reload ปล่อยมันไปปล่อยมันไปเอ้ยไม่น่าร้องเลยตายเลย <laughs> โอเคกดกดกี่อืมอืมเอาเอา sniper ไปกินเอ้ยไม่ใช่ลูกซองไปกินซะอร่อยไหมลูกของลูกซองอะไรเอ้ยเอ้ยโอ๊ยแบะกลับไปก็คันเลยฮะอือเอาใหม่ฮะเล่นใหม่เล่นใหม่เนี่ยสองตัวสองตัวสองตัวเหรอฮะอันนี้อีกสองตัวสองตัวสองตัวกับหมาหมาหมาเหรอหมายิงมันยิงมัน reload ยิงมันยิงมันยิงมันเอ้ยโอ้โหอือหือเติมกระสุนด้วยยิงมันยิงมันยิงมันนี่คือความแม่นนะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเติมกระสุนยิงมันยิงมันยิงยิงมัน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 นี่ความแม่นเฮ้ยโอ้โหไม่ทันนะ reload ไม่ทันน่าสิบเอ็ดคะแนนนะโอ้โหน่าเศร้าจริงเลยโอเคต่อยิงมันยิงมันยิงยิงมันอืมยิงมันนะยิงมันยิงมันยิงยิงยิงเฮ้ยโอ้โห reload ไม่ทันโอ้เล่นเกมนี้ไม่ชินเลยได้แค่สามเองอะโอ้โหน่าอายจริงเลยนะยิงมันดิยิงมันยิงมันนะยิงมันเพื่อจะเอาลงมากินนะหิวนะหิวตอนนี้หิวไม่ใช่แล้วเอาดิอุ้ยอือหือแล้วทัน reload เฮ้ยจะหนีไปไหนหนีข้าไปไหนเฮ้ยเรียบร้อยทันยิงไม่โดนอีกแม่นมากแอะโอ้โหยิงนกนกที่หนีหนีออกจากคุกมาโอ้โหน่าสงสารเขาจัง ยิงมันนะ ยิงมัน อืม เอ้ย ยิงมันดิ ยิงมัน โอเค เอ้ย ระเบิด ก็เป็นโกโก้ครันนะ อืม อืม รู้สึก โอ้ย รู้สึกตื่นเต้นนะ เดี๋ยวกระสุนก่อน เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่ทัน เฟลอีกแล้ว เฟลตรงหมาอีกแล้ว หมา หมาชอบเล่นลับหลังอะ ไหนกะ ตายไปซะ ตายไปซะ มา มาสองตัว มาสองตัวเหรอ หมาอยู่ไหน หมา เฮ้ย โอ้โห อ้าว หมา หมาโดนยิงตาย โอ้ แสดงความเสียใจด้วยนะ ไอ้ไม่ใช่ละ ยิงมันดิ ยิงมัน ยิงมันไม่ตาย โอเค ยิงมัน ยิง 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 อือหือ อุ้ย อุ้ย แบง อือหือ หมาตายอีกแล้ว แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แสดงความเสียใจ เล่นต่อฮะ อืม ยิง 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 ไม่โดน ไม่โดน เอา รู้สึกความแม่นจะหายไปแล้ว อีกแล้ว โอ้โห เฟล เอาใหม่ เอาใหม่ นะฮะ เรายิงกัน ยิงดิ ลงมา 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 โอ้ย ปล่อยลงมา ลงมา ลงมาเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวมอง เดี๋ยวได้มอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวได้มองนะแจ๊หรอก เดี๋ยวได้มอง เดี๋ยวได้มอง มอง เดี๋ยวได้มอง เฮ้ย ระเบิด อื้อหือ มีอยากกินระเบิดนะ อยากกิน อยากกินเป็ดเนี่ย นี่เป็ด เป็ด อืม เฮ้ย โอ้ย อื้อหือ ได้เท่าไหร่คะแนน คะแนนได้ สิบเอ็ด นะฮะ สูงสุดได้ ยี่สิบสี่ นะฮะ โอเคครับ งั้นขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ